อาจารย์ฟูจิคะ
ครับผม
มีวิธีลดคอเลสเตอรอลไหมคะพอดีพ่อแม่หนูเป็นอยู่อะค่ะ
โอ้พูดถึงคอเลสเตอรอลเนี่ยคนเป็นเยอะมากแล้วเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดอุดตันหัวใจสมองเยอะมากรู้ไหมว่าคอเลสเตอรอลมาจากไหนมาจากการกินแล้วรู้ไหมกินอะไรล่ะที่ทำให้คอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้น
ของทอดเหรอคะ
ใช่เลยใช่เลยคุณก็รู้อยู่แล้วนี่ผัดไทยทอดมันไข่เจียวไก่ทอดข้าวมันไก่อ๋อส่วนโอ้ยิ่งใช่เลยคือในอาหารเราเนี่ยเรากินน้ำมันเยอะเกินไปเยอะเกินอัตราประมาณ40เท่าในปัจจุบันนี้คุณรู้ไหมว่ามันมีไขมันน้ำมันก็คือไขมันนี่แหละไขมันอุดตันก็คือไขมันแข็งตัวกับไขมันไม่แข็งตัวหรือเรียกอย่างว่าไขมันอิ่มตัวหรือไขมันไม่อิ่มตัวไขมันไม่อิ่มตัวดีหรือไม่ดีไขมันอิ่มตัวดีหรือไม่ดีมันดีทั้งคู่และไม่ดีทั้งคู่ไขมันไม่อิ่มตัวคืออะไรครับพวกน้ำมันพืชเรากินเยอะมากไม่อิ่มตัวมันไม่ละลายแต่รู้ไหมว่าถ้ากินเยอะๆเนี่ยในเส้นเลือดอะสังเกตดูนะมันจะมีเดี๋ยวผมจะเขียนให้นี่คือเส้นเลือดนะนี่คือผนังเส้นเลือดแล้วนี่คืออะไรนี่คือลิ่มเลือดมันกำลังจะเริ่มอุดตันคนเราเป็นอย่างนี้เยอะตันที่สมองก็เป็นเส้นเลือดอุดตันที่สมองตันที่หัวใจก็เป็นโรคหัวใจเหตุผลของการตายของคนไทย1มะเร็ง2 3 4เนี่ยไม่หัวใจก็เส้นเลือดก็สมองเนี่ยเยอะมากเลยมันจะมีไขมันที่อิ่มตัวกับไขมันที่ไม่อิ่มตัวไขมันที่อิ่มตัวก็อันตรายเหมือนกันไขมันอิ่มตัวคืออะไรอยู่ในหมูอยู่ในเนื้อกินแล้วมันอิ่มตัวแล้วมันก็พอกทำให้เราอ้วนได้ด้วยนะทำให้คอเลสเตอรอลสูงแล้วรู้ไหมครับว่ามันจะมีไขมันที่ดีอยู่ตัวหนึ่งเป็นไขมันที่ช่วยล้างเส้นเลือดตรงนี้ให้มันออกไปได้เส้นเลือดเราลองจินตนาการเหมือนกับท่อน้ำอะถ้าท่อน้ำมันอุดตันมีอุดตันเยอะเกิดอะไรขึ้นก็อันตรายเลือดมีหน้าที่อะไรลำเลียงสิ่งที่มีประโยชน์เข้าสมองเข้าร่างกายถ้าเลือดผ่านได้ดีเราก็ร่างกายแข็งแรงแต่ถ้าเลือดผ่านเส้นเลือดได้ไม่ดีจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ทำให้ลำเลียงสิ่งที่มีประโยชน์เข้าไปในสมองเราในร่างกายเราได้ไม่พอก็ทำให้เราป่วยเนาะเป็นอัลไซเมอร์บ้างนี่นั่นนู่นบ้างแล้วก็เป็นเส้นเลือดอุดตันได้ด้วยเส้นเลือดเป็นเส้นเลือดกลวงๆเล็กๆแบบนี้เราจะเอามือเข้าไปล้างเส้นเลือดข้างในได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมทำยังไงใช้ไขมันที่ดีเข้าไปล้างเคยได้ยินไหม cleansing oil เวลาเราแต่งหน้าเวลาเราล้างหน้าใช้ cleansing oil ล้างมันออกเส้นเลือดก็เหมือนกันโดยการใช้น้ำมันพิเศษในการล้างมันคืออะไรไหมมันคือ DHA กับ EPA ซึ่ง DHA กับ EPA มันอยู่ในปลาหลังเขียวซึ่งเป็นปลาทะเลเท่านั้นทำไมรู้ไหมเพราะปลาทะเลมันกินแพลงก์ตอนแพลงก์ตอนก็มันเป็นสัตว์ที่มีน้ำมันเยอะมากแต่มันไม่แข็งตัวตัวนี้แหละมันคือตัวที่จะช่วยล้างเส้นเลือดที่มีคอเลสเตอรอลหรือมีสิ่งแปลกปลอมติดอยู่เนี่ยล้างมันออกหมดเลย
ดีมากเลยค่ะอาจารย์แล้วหากินในปลาได้อย่างเดียวเหรอคะ
หากินในปลาได้อย่างเดียวเหรอครับใช่ครับ DHA กับ EPA ต้องเป็นปลาทะเลเท่านั้นและต้องเป็นปลาทะเลที่เย็นเพราะว่ามันจะมีสารที่ร่างกายมนุษย์ผลิตเองไม่ได้แล้วต้องการด้วยเพื่อที่จะ balance ให้มันเข้ากันมีผลวิจัยครับว่าประเทศที่มีการกินปลาหลังเขียวเยอะจะมีการอุดตันของเส้นเลือดน้อยเป็นโรคคอเลสเตอรอลสูงน้อยเพราะฉะนั้นประเทศนั้นก็จะมีโรคคอเลสเตอรอลน้อยคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยหมายถึงอะไรไหมหมายถึงว่าเราเตรียมตัวที่จะทำให้ไขมันอุดตันเส้นเลือดได้หรืออาจจะ อันตรายใกล้เคียงที่เป็นโรคร้ายแล้วเราต้องรีบกินเราต้องกิน balance เสมอเลยนะแต่คุณรู้ไหมวันหนึ่งจะต้องกินปลาหลังเขียววันละ1ตัวซึ่งวันละตัวเนี่ยเป็นปลาทะเลราคาเท่าไหร่วันละ200 บาท200 บาทเป็นแพงเนาะแต่ปลาไม่พอทำไงรู้ไหม
ทำไงคะ
ก็คือการกินน้ำมันปลาหรือ DHA กับ EPA วิธีการเลือก DHA กับ EPA ที่ดีทำไงข้อเสียของ DHA กับ EPA คืออะไรรู้ไหม
คืออะไรคะ
มันจะเน่าง่ายโดนความร้อนไม่ได้และน้ำมัน DHA กับ EPA มันต้องมาจากต่างประเทศและระหว่างลำเลียงมันจะเน่าเลยต้องมีผลวิจัยออกมาว่ามันไม่เน่าถามว่าผมกินอะไรไหมผมกินตัวนี้เพราะว่าตัวนี้การตรวจว่าจะไม่มีการเน่าเสียเพราะว่าถ้ากิน DHA EPA ที่มันเน่าเสียมันเท่ากับว่ากลายเป็นพิษในร่างกายเลยนะอันตรายมากกลายว่าเราจะกินของดีกลายเป็นกินพิษเข้ามาและอย่างหนึ่งตัวที่ทำให้มันเสียยากคือน้ำมันปลาที่เขาวิจัยมาแล้วน้ำมันปลามาผสมกับน้ำมัน DHA กับ EPA ทำให้เน่ายากและไม่พอแคปซูลของเขาเนี่ยดีที่ว่ามันจะไม่ถูกน้ำย่อยย่อยแต่จะไปละลายในลำไส้เพราะอะไรรู้ไหมลำไส้เราดูดซึมสารอาหาร ได้ดีกว่ากระเพาะกระเพาะมีหน้าที่ย่อยเฉยๆถ้ามันไปดูดซึมในลำไส้มันจะได้เยอะกว่าบางทีก็บอกว่าโอ้ DHA EPA บางคนเขาเม็ดใหญ่กว่าเม็ดอย่างงู้นเม็ดอย่างนี้แต่ว่าเม็ดใหญ่แต่ไม่ได้ถูกดูดซึมจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
มันก็ไม่ได้ประโยชน์ในเต็มที่แต่ถ้าเม็ดไม่ได้ใหญ่แต่แคปซูลที่มีการเคลือบอะว่าแล้วก็เปิดมาเลยแล้วกันนี่เนี่ยออกมาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นแคปซูลไหมฮะมันเป็นเทาๆแข็งๆเนี่ยนะฮะเนี่ยคือเคลือบด้วยข้าวโพดข้าวโพดสกัดของญี่ปุ่นนะเป็นข้าวโพดเนี่ยซึ่งมันจะไม่ถูกย่อยในกระเพาะแต่ไปย่อยในลำไส้ค่อยๆดูดค่อยๆดูดค่อยๆดูดซึ่งเนี่ยมันจะมีน้ำมันข้าวผสมกับ DHA กับ EPA และตัวแคปซูลเป็นแคปซูลพิเศษซึ่งสามารถป้องกันการถูกย่อยในกระเพาะมันค่อยๆย่อยค่อยๆย่อยค่อยๆย่อยนั่นคือตัวที่เราควรจะเลือกแบบนี้โดยเฉพาะอย่าให้ข้างในมันเน่าถ้าเน่าเนี่ยจะมีปัญหาเลยครับว่าแล้วก็กินให้ดูเลยครับ เนี่ยแหละแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่กินและแนะนำให้ทุกคนกินด้วยเพราะอะไรครับเพราะว่าทุกคนในปัจจุบันนี้จะกินน้ำมันพืชเยอะน้ำมันที่อยู่ในอาหารเยอะกับน้ำมันในหมูน้ำมันในเนื้อเยอะเมื่อมีเยอะมันเท่ากับว่าเราต้องกินตัวนี้เพื่อดักเพื่อล้างกันมันเป็นของธรรมชาติมันเป็นคู่กันแต่ถ้าเรากินแต่น้ำมันพืชน้ำมันหมูเยอะเกินไปแต่เนี้ยเราเยอะอยู่แล้วเยอะโดยไม่รู้ตัวมันเท่ากับ40 ต่อ 1เลยปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นทำให้เราคอเลสเตอรอลสูงแล้วก็ทำให้เราอ้วนด้วยตัวนี้คือตัวที่ล้างไขมันในเส้นเลือดโดยธรรมชาติเพราะธรรมดาจะล้างข้างในได้ยากมากมีตัวเดียวที่ล้างได้คือตัว DHA กับ EPA ตัวนี้แหละครับผมเคยตรวจเหมือนกันผมเป็นคอเลสเตอรอลสูงฉันไม่กินน้ำมันเยอะฉันกินน้ำมันพืชก็น้อยกินน้อยอยู่ทำไมคอเลสเตอรอลสูงพยายามลดอีกคราวนี้ก็กลายเป็นว่าผมผิวแห้งเกินไปลดน้ำมันหมูลดหมูลดน้ำมันพืชแต่ก็มีคอเลสเตอรอลสูงอยู่ดีเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ปล่อยไปหลายปีเฮ้ยเราลดพยายามผิวจนแห้งนั้นลดจนผิวแห้งแล้วอะคอเลสเตอรอลไม่ยอมลดแต่ที่ไหนได้เราขาดน้ำมัน DHA กับ EPA เท่านั้นถ้าเรามีตัวนี้มันจะทำให้เรา balance ทำให้ผมรู้ตั้งแต่นั้นมาคอเลสเตอรอลลดเลยกลายเป็นคนปกติไปเลยแล้วก็ให้แม่ผมกินแล้วคนรอบข้างกินคนที่คอเลสเตอรอลสูงบอกโอ้ไม่เคยรู้มาก่อนนั่นแหละคุณลองไปตรวจเลือดดูนะเพราะว่าสาเหตุของการตายก็คือการไขมันอุดตันเส้นเลือดไขมันอุดตันสมองเยอะแยะมากมายตัวนี้คือตัวป้องกันเลยถ้าเมื่อสนใจนะครับให้ add มาที่ตรงนี้ครับถ้าไม่ add มาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะครับอีกทีครับถ้าสนใจให้ add มาที่ตรงนี้ถ้าไม่ add มาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะครับและเขียนมาว่าสนใจน้ำมัน DHA กับ EPA ครับถ้าเพื่อนๆไม่เขียนมาผมจะไม่รู้นะครับว่าคุณต้องการอะไรครับ add มาแล้วต้องเขียนมาด้วยว่าต้องการน้ำมัน DHA กับ EPA เพื่อลดคอเลสเตอรอลครับ